คุณลูกค้านะคะ
ครับ
วันนี้คุณลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็จะมีเกี่ยวกับน้ำยาหม้อน้ำหรือว่าน้ำยาหล่อเย็นนะคะ แล้วก็มี เกี่ยวกับน้ำมันเบรกค่ะช่างได้เติมให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
จ้ะส่วนน้ำมันเบรกก็จะอยู่ตรงนี้
อ่า
จ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทางช่างเราได้มีการทำความสะอาด
สารเคลือบ
จากห้องเครื่องให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ
จ้ะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะแต่ตัวนี้เป็นการทำความสะอาดห้องเครื่อง
ครับ ครับเดี๋ยว ให้ถึงรอบก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยน
ค่ะใช่ค่ะให้คุณลูกค้าก็โดยการใช้น้ำยาเช็ดนะคะไม่ได้ล้างนะคะ
อ่า
จะเป็นน้ำยา ใส่ฟองน้ำแล้วก็เช็ดถูทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะคะ
ครับ
จ้ะอันนี้คือเราจะบริการให้ลูกค้าฟรีนะคะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นค่ะจ้ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณทางบริษัทนะฮะ เยี่ยมมากดูแลลูกค้า